ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ อย่าเพิ่งทำ หากจะถวายน้ำบนหิ้งพระ ท่านควรรู้สิ่งเหล่านี้ก่อน ทำแบบนี้จึงจะได้บุญใหญ่ กุศลแรง มีความร่มเย็นเป็นสุข การงานไม่ติดขัด การเงินไม่ขาดมือ ท่านผู้ฟังครับ การนำน้ำถวายบนหิ้งพระ เป็นอมิตรบูชาอย่างหนึ่ง แสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวก เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า คือพุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน แต่ยังไงอาหารหรือน้ำที่ถวาย ท่านไม่ได้ฉันแล้ว เพราะท่านนิพพานแล้ว และไม่มีขันธ์แล้ว จะทำให้เรามีชีวิตชุ่มชื่น เปรียบดังน้ำที่เราได้ถวายไป จิตจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พอก่อนจะตาย เพื่อนึกว่าเราได้เคยทำความดีนี้ ตายไปก็ไปสวรรค์ และยังทำให้เรารู้จักการให้ การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10 อีกอย่างหนึ่ง คือเราจะได้มีเวลาดูแลหิ้งพระ และทำความสะอาดไปด้วย ท่านผู้ฟังครับ ถวายน้ำหิ้งพระต้องมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นสิ่งที่ควรคำนึงเป็นอย่างมากเลยนะครับ น้ำที่ใช้ในการถวายบนหิ้งพระ ควรเป็นน้ำดื่มหรือน้ำประปาก็ได้ ขอให้สะอาดเป็นพอ เพราะน้ำสื่อถึงความสะอาดบริสุทธิ์ ช่วยเสริมให้ชีวิตสดใส มีจิตใจเบิกบาน และควรถวาย3แก้วครับ เพื่อระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ ครับ คงจะมีคำถามว่า ควรเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ได้แนะนำมา ว่าควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวัน ให้น้ำได้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน และต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน ห้ามปล่อยให้น้ำแห้งเด็ดขาด เพราะจะเปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินก็จะติดขัด แล้วปริมาณน้ำที่เติมลงไปในแก้วนั้น ก็ควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอ เพื่อช่วยเสริมการเงินให้ดีครับ แล้วก็มีข้อสงสัยสำหรับบางคนด้วยว่า หากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวัน ควรทำอย่างไร ก็ขอแนะนำว่าให้ถวายในวันพระหรือวันพฤหัสบดี หรือจะยึดตามวันเกิดที่เราเกิดก็ได้ครับ เพื่อความสบายใจ และสิ่งที่สำคัญ คือควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาด แล้วช่วงเวลาที่ควรถวาย หรือเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระนั้น ควรเป็นช่วงเช้าของแต่ละวัน ดังนี้ครับ เวลา 6 นาฬิกา เพื่อเสริมเรื่องโชคลาภที่ดี เวลา 6:30 น.เพื่อเสริมเรื่องการเงินที่ดี และเวลา 7 นาฬิกา เพื่อเสริมเรื่องการงานที่ดีครับ แต่ทั้งนี้หากไม่สะดวกในช่วงเวลาที่แนะนำก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ควรถวายน้ำเกิน 10 โมง ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ อย่างเป็นมงคล เพื่อต้อนรับสิ่งที่ดีๆตลอดทั้งวันครับ อีกเรื่องก็มีคนชอบสงสัย คือถ้าเปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน จำเป็นต้องจุดธูปทุกวันด้วยหรือไม่ เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำไว้ว่าไม่จำเป็นต้องจุดธูปทุกวัน เพราะการถวายน้ำพระสามารถถวายแบบไม่ต้องจุดธูปได้เลย ท่านผู้ฟังครับ เวลาถวายน้ำบนหิ้งพระนั้น เราสามารถถวายได้เลย โดยไม่ต้องใช้บทสวดมนต์ใดเลยก็ได้ ตามความสะดวกของแต่ละคน แต่สิ่งที่ควรทำคือบอกกล่าวท่านด้วยวาจา ว่าได้ทำการถวายน้ำท่านแล้ว แต่หากท่านใดมีเวลา หรือจะสวดมนต์ด้วย ก็มีบทสวดอยู่เช่นกัน เตรียมน้ำให้พร้อม ตั้งนะโมสามจบ ว่าตามนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะตาทีหิ นวคุเนหิ สมนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทกังเทมิ อุทกังเทมิ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ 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 ท่านผู้ฟังครับ มีอีกเรื่องที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังกัน คือหลักการตั้งห้องพระในบ้านนั้น ในสิ่งที่ควรรู้ ควรคำนึงถึง คือเราจะออกแบบให้สอดคล้องกับทิศของประตูบ้าน เพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมโชคชะตาได้ดี เราจะต้องเลือกจัดวางอย่างไรนั้น มาฟังกันครับ 1. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศเหนือ ควรตั้งห้องพระไว้กลางบ้าน ครับ อยากให้คนในบ้านอาศัยอยู่แบบสงบ ร่มเย็น หากบ้านเรามีประตูบ้านตั้งอยู่ทางทิศเหนือ ควรให้ห้องพระอยู่ตรงกลางของบ้าน และควรหันหน้าพระไปทางทิศเหนือ โดยตำแหน่งนี้ถือเป็นทิศของธาตุน้ำครับ ดังนั้น ควรนำพระพุทธรูปที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง มาตั้งบูชา และถวายน้ำเป็นประจำ จะช่วยคนในครอบครัว พบเจอแต่ความสงบร่มเย็น ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นครับ 2. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศใต้ ก็ควรตั้งห้องพระไว้ทางซ้ายมือ ครับ อยากส่งเสริมเรื่องเงินทอง โชคลาภ สำหรับบ้านที่มีประตูบ้านทางทิศใต้ ควรจะตั้งห้องพระไว้ทางซ้ายมือของบ้าน เพราะถือว่าเป็นตำแหน่งรุ่งเรือง จะช่วยเสริมสิริมงคล ป้องกันสิ่งไม่ดี หรืออันตรายเข้ามาในบ้าน และควรจะจัดห้องให้สว่างอยู่เสมอ ถวายดอกไม้เป็นประจำ จะส่งเสริมเรื่องเงินทองได้ดีเลยทีเดียว 3. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออก ก็ควรตั้งห้องพระไว้ทางทิศตะวันออก ครับ จะให้คนในบ้านมีชื่อเสียง ทำธุรกิจแล้วเจริญรุ่งเรือง สำหรับบ้านที่มีประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออก ควรตั้งห้องพระไว้ทางซ้ายมือ หรือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทางหน้าบ้าน ที่สำคัญครับ ควรมีพระพุทธรูปปางถวายเนตร ซึ่งเป็นปางประจำวันอาทิตย์ จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภ เงินทอง ชื่อเสียงให้มากยิ่งขึ้นครับ 4. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ควรตั้งห้องพระไว้ทางขวาของบ้าน ครับ จากตั้งห้องพระไว้ที่จุดรุ่งเรือง ถ้าเป็นบ้านที่มีประตูบ้านทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ควรตั้งห้องพระไว้ทางขวามือของบ้าน จะช่วยส่งเสริมเรื่องการค้าขาย รวมไปถึงการงานด้วย และก็ควรจะหมั่นสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ เพื่อจิตใจเบิกบาน เสริมความเป็นมงคลได้มากกว่าเดิม 5. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ควรตั้งห้องพระไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ สำหรับใครที่มีประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ อยากจะเสริมเรื่องสุขภาพ การงาน การเงิน ควรตั้งห้องพระไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ให้หันหน้าพระไปทางหน้าบ้าน หรือทางทิศตะวันออก จะช่วยส่งเสริมโชคดีแบบรอบด้าน ทั้งสุขภาพ ความรัก การงาน การเงิน ไปจนถึงเรื่องการเรียนก็ได้เช่นกันครับ 6. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตก ควรตั้งห้องพระไว้กลางบ้าน หรือทางทิศใต้ ครับ บ้านไหนมีประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตก อยากจะส่งเสริมชื่อเสียง เพิ่มสง่าราศี ควรตั้งห้องพระไว้ทางซ้าย ตรงกลางบ้าน หรือตั้งไว้ทางทิศใต้ จะช่วยส่งเสริมเรื่องชื่อเสียง ความสวยงาม ความมีสง่าราศี ไปจนถึงเรื่องการศึกษา และการทำธุรกิจด้วยครับ และถ้าอยากจะขจัดอุปสรรค ก็ควรหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ เปิดหน้าต่างรับความโชคดี และเปิดไฟให้ห้องสว่างอยู่ตลอดครับ 7. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ควรตั้งห้องพระไว้ทางขวามือของประตู ครับ ใครมีธุรกิจหรือเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ควรจะตั้งห้องพระไว้ทางขวามือของประตูบ้าน ที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะช่วยให้อาชีพการงานเจริญรุ่งเรือง จะทำงานในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีทั้งสิ้น และควรจะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆ เพื่อขจัดอุปสรรคต่างๆครับ และ 8. หากประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ควรตั้งห้องพระไว้กลางบ้าน ครับ บ้านไหนมีประตูบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ควรจะออกแบบห้องพระให้อยู่ตรงกลางบ้าน โดยตำแหน่งวางหิ้งพระ ควรหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ที่สำคัญครับ พระประธานในห้อง ควรทำจากโลหะ เช่นพระพุทธชินราช จะช่วยส่งเสริมความเจริญรุ่งเรือง ป้องกันโจรขโมย และป้องกันคนที่จะมาหลอกลวงด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ สุดท้าย ขอสรุปขั้นตอนวิธี และข้อคำนึงในการถวายน้ำบนหิ้งพระอีกครั้ง สิ่งที่ควรคำนึง 8 ข้อนี้จำให้ดีครับ 1. ควรเป็นน้ำดื่มปากขวดที่เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง 2. ควรถวายน้ำทุกวัน หากไม่สามารถทำได้จริงๆ ควรถวายทุกวันพระ 3. น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลาแล้ว ไม่ควรดื่ม ควรนำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำครับ 4. แก้วน้ำ ควรเป็นแก้วใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดี ควรหาแก้วที่สวยงามที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ ไม่ควรใช้แก้วใบเล็กๆ และเมื่อแก้วนั้นเก่าหรือใช้นานแล้ว ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่ 5. ถ้ามีพระพุทธรูป พระอัครสาวก พระสงฆ์ อยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกัน ควรถวายน้ำแก้วเดียว สำหรับทุกๆองค์ก็ได้ ไม่ต้องถวายแยกแก้วละองค์นะครับ 6. ไม่ควรปิดฝาแก้วตอนที่ถวาย หากที่บ้านมีฝุ่นเยอะ ให้เปลี่ยนน้ำทุกวัน หรือเปลี่ยนระหว่างวันก็ได้ครับ 7. ในขณะที่เราถวายน้ำ ต้องจับแก้วด้วยสองมือ ยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วย ความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิต ประดุจหนึ่งว่าพระพุทธองค์ ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวาย และกล่าวคำถวายดังนี้ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายน้ำนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการบูชา น้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ ความเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำนี้ จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ และ 8 เวลาถวายน้ำบนหิ้งพระ จะถวายเวลาใดก็ได้ แต่ส่วนมากนั้นนิยมถวายในช่วงเช้าก่อนเที่ยงครับ
ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ